สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะขอพามารีวิวกับรวมรถเก๋ง Eco Car นะคะ ราคาสบายๆที่คัดมาให้แล้วนะคะ ใน rate 300,000 นิดๆนะคะ หรือว่าผ่อนประมาณ 6,000 เท่านั้นค่ะ จะมีรุ่นไหนบ้างคันไหนบ้างนะคะ ตามมาดูเลยค่ะ เดี๋ยวขอเริ่มต้นนะคะ คันแรกด้วยคันนี้เลยค่ะ เป็นมิตซูนะคะแอทราเป็นปีใหม่นะคะ เครื่อง 1.2 คันนี้นะคะ ราคา 300,000 นิดๆเอง หรือว่าผ่อน rate ไม่เกิน 6,000 7,000 นะคะ คันนี้บอกเลยว่าเป็นปีใหม่ด้วย แล้วก็ใครที่ชอบรถที่เป็นแฮชแบ็กนะคะ ก็ขอแนะนำคันนี้เลยค่ะ ของเรานะคะอย่างที่บอกว่าเรามีรถทุกรุ่นนะคะ ทั้งแบรนด์หลักแบรนด์รอง ถ้าเป็น Eco Car นะคะ เรามีรถแบรนด์หลักเช่น Toyota นะคะ ก็มีและแบรนด์รองอย่าง Nissan Mitsu อะไรอย่างเงี้ยค่ะ Suzuki เราก็มีเช่นกันนะคะ โดยราคาน่ารักมากๆค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันที่คันต่อไปเลยนะคะ คันต่อไปจะเป็น มาจากแบรนด์ Nissan นะคะนั่นก็คือ Nissan Almera นะคะ เครื่อง 1.2e นะคะ คันนี้ก็ราคา 300,000 ต้นๆค่ะ หรือว่าผ่อน 6,000 เท่านั้นเอง คันนี้นะคะจะเป็นปี 2018 ด้วยก็คือเป็นรถปีใหม่นะคะ แล้วก็การันตีว่าไมล์น้อยไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนค่ะ สีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ที่เรามาตั้งขาย โอเค ค่ะ เดี๋ยวแพนไปที่คันต่อไป คันต่อไปก็ยังเป็นอเมร่านะคะ แต่ว่าคันนี้จะเป็นสีขาวนะคะ สเปคเดียวกับคันสีบรอนซ์เงินเมื่อกี้เลย แต่ว่าคันนี้นะคะ คันนี้แตกต่างกันที่เลขไมล์เท่านั้นเอง ถ้าใครอยากได้ Eco Car นะคะ ที่ไซส์ใหญ่หน่อย 4 ประตูนะคะ ขนเอาไว้ขนของหรือว่าใช้เป็นรถครอบครัวค่ะ รุ่นนี้ตอบโจทย์ประหยัดน้ำมันแล้วก็ค่อนข้างกว้างนะคะ ภายในถ้าเปิดดูภายในจะรู้เลยว่าอเมร่านี่เป็นรุ่นที่ค่อนข้างเป็นเก๋งค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ ก็ถ้าใครชอบแคปรูปแล้วก็แจ้งได้ที่ Thor Auto ได้เลยนะคะ คันต่อมาค่ะ คันนี้นะคะสำหรับ Toyota Yaris นะคะ ปี 2021 ค่ะ คันนี้เป็นรถปีใหม่ค่ะ ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ คือยังเป็นโฉมเขาเรียกว่าเป็นโฉมใหม่นะคะ ที่ยังมีขายอยู่ในโชว์รูมนะคะสำหรับใครที่ไปโชว์รูมแล้วจะต้องรอรถ หรือยังไม่ได้รถเลยทันทีนะคะ ขอแนะนำให้มาจัดคันนี้ไปเลยค่ะ ราคาดีราคาถูกนะคะแล้วก็ผ่อนสบายมากๆเลย คือสภาพรถด้วยรวมทุกอย่างค่ะ เรื่องเลขไมล์เรื่องอะไรเนี่ยไม่ต่างจากป้ายแดงเลยค่ะ โอเค คันนี้แต่ว่าคันนี้แอบราคาอยู่ที่ประมาณ 400,000 นิดๆนะคะ หรือว่าผ่อนประมาณ 7-8,000 ค่ะ โอเค เราไปต่อเลยค่ะ คันนี้ค่ะสำหรับแบรนด์ Honda นะคะ Honda Brio เครื่อง 1.2 นะคะ คันนี้เป็นปี 2017 ค่ะ สีบรอนซ์เงินสำหรับใครที่อยากได้รถไซส์มินินะคะ ไซส์เล็กหน่อยนะคะ ของ Honda ขอให้เอารุ่นนี้ไว้พิจารณาได้เลยค่ะ เพราะว่าราคาน่ารักมาก Honda ราคา 300,000 แล้วก็เป็นปีที่ถือว่าปี 17 ก็ถือว่าเป็นปีใหม่อยู่อะค่ะ ก็คันนี้แนะนำราคา 300,000 ผ่อน 6,000 นิดๆเท่านั้นเองค่ะสำหรับ Brio คันนี้นะคะ คันนี้เป็นยาริสนะคะ ยาริสปี 21 เหมือนกันก็คือจะเป็นสเปคเดียวกับคันที่เราเพิ่งผ่านมานะคะ คือรถใหม่ไม่น้อยเรามีค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็ toyota เนี่ยอย่างที่บอกคือเราทำได้ยอดจัดสูงอยู่แล้ว ดังนั้นลูกค้าที่ไม่ได้ติดอะไรนะคะ ก็สามารถจัดฟรีดาวน์ได้เลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาไปที่อีกตัวหนึ่งดีกว่าค่ะ คันนี้ก็เป็น toyota นะคะยาริสแต่ว่าเป็นยาริสโฉมหน้าเก่าอยู่นะคะ เป็นปี 2013 ค่ะ คันนี้จะเป็น 1.5e นะคะ ราคาอยู่ที่ 200,000 เท่านั้นเอง คันนี้ก็จะผ่อนสบายๆหน่อยค่ะ อยู่ที่ 4,000 ถึง 5,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ ถ้าใครอยากได้แบรนด์หลักนะคะ รถญี่ปุ่นแบรนด์หลักก็จัดคันนี้ไปเลยผ่อนสบายแน่นอนค่ะ แล้วก็ออปชั่นภายในเนี่ยค่อนข้างครบเลยค่ะยาริส ขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งถ้าใครชอบยาริสคันนี้นะคะ เขามีการ ใส่ล้อแม็กเท่ๆหล่อๆแบบนี้มาให้แล้ว ก็คือรถของเราค่ะ เป็นรถเดิมแต่ว่าถ้าคันไหนเนี่ยจัดล้อแม็กใหม่มา หรือว่ามีออปชั่นอะไรที่ติดมากับรถเช่นชุดแต่งต่างๆนะคะ เราจะแถมให้หมดเลยไม่มีการแกะออกใดๆทั้งสิ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวขอพามาดูอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่เป็นรุ่นยอดนิยมเลยก็คือ Nissan March นะคะ คันนี้ปี 2019 ค่ะ ราคาก็น่ารักมากๆเลยอยู่ที่ประมาณ 300,000 นิดๆก็คือผ่อน 6,000 ค่ะ รุ่นนี้ ปี 2019 นะคะ ราคา 300,000 แล้วก็Nissan March ของเราอ่ะการันตีเลยว่าเราของเราไม่น้อยแน่ๆก็คือเป็นรถที่ไม่ค่อยได้ใช้งาน แล้วก็การันตีสภาพภายในคือสามารถใช้ได้อีกยาวๆค่ะ เป็นรถแท้รถเดิมด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูภายในรถนะคะ สักหนึ่งคันก็คือเป็นคันนี้นะคะ คือของเราอะอย่างที่บอกว่าของเราเป็นรถแท้รถเดิมนะคะ ดังนั้นถ้าลูกค้ามาที่ร้านเราสามารถเปิดโชว์ทั้งด้านในด้านนอกหรือว่าตัวเครื่องเนี่ยให้ดูได้เลยค่ะว่าของเรามีการทำอะไรบ้างไหมเพราะว่าส่วนมากของเรารถจะเป็นรถเดิมดังนั้นรอยเม็ดอาร์ครอยหัวน็อตต่างๆ ค่ะ มันจะไม่มีขยับนะคะ แล้วก็รถที่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเราจะไม่เอามาเด็ดขาด ก็คือจะเปิดให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ ว่าลูกค้าอยากดูจุดไหนยังไงเพื่อความสบายใจนะคะในการซื้อรถ โอเค ของเราอย่างที่แจ้งนะคะ คือเรามีรถมากกว่า 300 คันนะคะ ทั้งกระบะทั้งรถเก๋งนะคะ หรือว่ารถครอบครัวเราก็มีรถตู้เข้ามาก็มีเยอะเหมือนกันค่ะ ดังนั้นลูกค้านะคะ มั่นใจได้เลยว่ามาที่เราเนี่ย ไม่ว่าจะหารถรุ่นไหนอะค่ะ ก็มีให้ได้ทุกรุ่นแน่นอนค่ะค่ะสำหรับใครที่ถูกใจรถคันไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น nissan toyota มิตซูนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะที่ add ไลน์ Thor Auto นะคะ หรือว่าจะโทรสอบถามสายตรงที่เบอร์ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมีรถเข้าใหม่ทุกวัน ถ้าวันนี้อาจจะไม่เห็นรุ่นที่ถูกใจ อาจจะมีอยู่ในร้าน แต่ว่ายังไม่ได้นำเสนอก็ยังไงสอบถามเข้ามาหรือคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะส่วนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็กด Subscribe ช่องนี้กันไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปรีวิวดีๆนะคะ ให้ทุกท่านชมกันทุกวันเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ